สวัสดีครับ พบกับช่อง JSracingwheels ครับ ผมโน้ต JSracingwheels ครับ วันนี้ครับ เราอยู่ในรถ BMW สามสองศูนย์ ดี G ยี่สิบ ครับ ต้องบอกก่อนครับว่า บี เอ็ม คันนี้เป็นลูกค้าเก่านะฮะ ซึ่งรอบก่อนนะฮะ มาใส่ล้อยางโช้คชุดใหม่ไปแล้วใน สามสองศูนย์ ดี คันนี้จะเป็นล้อ Red Force อาร์ เอฟ ศูนย์เจ็ด ครับ สีดำเงา Gloss Black ครับ ตัวนี้เป็นล้อ Monoblock forged น้ำหนักเบาครับ ขอบ ยี่สิบ หน้า เก้า นิ้วหลัง สิบ นิ้วครับ คู่กับยาง Toyota Proxes Sport ครับ สองสี่ห้า สามห้า ยี่สิบ ในล้อหน้า สองเจ็ดห้า สามสิบ ยี่สิบ ในล้อหลังนะครับ แล้วก็ชุดช่วงล่างโช้คอัพชุดใหม่ครับ H-Drive Euro Spec ครับ ปรับ สามสิบ ระดับครับ รอบนี้กลับมาเปลี่ยนชุดเบรกชุดใหม่ M Performance ครบเซต Full Set ครับ เป็นอุปกรณ์ครบเซตตรงรุ่นของแท้เบิกนะครับ เป็นชุดเบรก M Performance สีแดง
หล่อเลยนะ
โอ้ยสวยดิ สวยครับ เข้ากับล้อที่เขาใส่ไปก่อนหน้านั้น
อืม
นะฮะ
แล้วเบรกเบรกชุดใหม่มันมันดีกว่าเบรกเดิมยังไงพี่
เบรก M Performance เนี่ยข้อดีเลยครับของเขาเลยนะฮะคาลิปเปอร์ใหญ่กว่า ลูกสูบใหญ่กว่าผ้าเบรกใหญ่กว่า แล้วก็จานเบรกขนาดใหญ่กว่า ด้านหน้าเป็น สี่ pot ด้านหลังเป็น หนึ่ง pot นะครับ มันก็ทำให้ระยะเบรกสั้นลงเบรกทุกครั้งเบรกมั่นใจ
ครับ
และข้อดีของเบรก M Performance คืออะไรรู้ป่ะ บี เอส ไอ และ warranty ของรถยังอยู่ครบครับ เพราะเป็นเบรกจากโรงงาน
อ๋อ
แล้วก็การเบิกเบรกเนี่ยก็ต้องโค้ดเลขตัวถังไปอ่ะฮะ
ครับพี่แล้ว
นะครับผม
แล้ว บี เอส ไอ กับ warranty ในรถ บี เอ็ม เนี่ยพี่แบบว่าถามแบบคนไม่รู้นะมันมันคืออะไรครับพี่
อืม โอเค เป็นคำถามที่ดีแล้วครับ บีเอส
ครับพี่
ไอ ของรถ BMW นั่นก็คือโปรแกรมนะครับ Maintenance อุปกรณ์สึกหรอที่เปลี่ยนให้โดยศูนย์
อืม
บี เอ็ม ฟรี
อ๋อครับ
ฟรีนะครับ ฟรีในตลอดอายุการใช้งานบางคัน บี เอส ไอ สาม ปี บางคัน บี เอส ไอ ห้า ปี ซึ่ง บี เอส ไอ กับ Warranty แยกกันอยู่อย่างชัดเจนนะ
อืม
บี เอส ไอ ก็คือของสึกหรอของตัวรถนะครับ ที่ทางศูนย์บริการจะต้องเปลี่ยนให้อาทิเช่นผ้าเบรก
อ่าครับพี่
ผ้าเบรกต้องเปลี่ยนให้นะครับสึกหรอ บี เอส ไอ นะครับครอบคลุมนะฮะ
อืม
ในส่วนของอน้ำมันเครื่อง
อ๋อครับ
น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นี่ครับอยู่ในส่วนของตารางโปรแกรมของ บี เอส ไอ ยางปัดน้ำฝนพวกเนี้ย บี เอส ไอ นะครับไม่เกี่ยวกับยางรถยนต์นะไม่เกี่ยวกัน
อ๋อ แล้วแล้วเบรกชุดใหม่ที่เราใส่ให้ลูกค้าไปอันนี้อันนี้เขาประกันเลย
ใช่ประกันครับ บี เอส ไอ ยังอยู่ครบครับใช้งานบี
อ๋อโอ้โหคุ้มเลย
เอส ไอ ต่อได้เลยก็ คุ้มสิคุ้มสิเห็นไหมครับก็เบรก M ในรถ บี เอ็ม เนี่ยคุ้มอยู่แล้วนะครับเพราะว่า บี เอส ไอ ยังอยู่ครบนะครับ warranty ของรถยังอยู่ครบเพราะว่าเบรกเราเบิกจากศูนย์
อืม
นะครับการเบิกของเราก็เอาเลขตัวถังของรถคันนี้ไปเบิกเบรกเพื่อ ทำการโค้ดโปรแกรมว่ารถคันนี้ได้ใส่เบรก M Performance แล้วก็จะเป็นตารางโปรแกรมของศูนย์ บี เอ็ม ได้เลย
อ๋อเหมือนรถคันนี้ก็เข้าเข้าไปที่ศูนย์บริการได้เลย
เออ ใช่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 นะครับส่วน
โอ้ วารันตี
warranty
ครับ
BMW มีควบคู่ มี บี เอส ไอ และ warranty
อืมครับพี่
นะครับ warranty นะครับก็คือโช้คระบบไฟระบบเครื่องยนต์ในกรณีที่รถ เกิดการชำรุด หรือเกิด defect ปัญหาอันนี้อยู่ในโปรแกรมของ warranty นั่นคือการรับประกันของตัวรถไม่เกี่ยวกับ
อืมครับพี่ อ๋อ
บี เอส ไอ เลย
คนละอย่างกัน
คนละอย่างเลยบางคนบอกแต่งรถเปลี่ยนโช้ค บี เอส ไอ หลุดไหมไม่เกี่ยวนะ
อืมครับพี่
เปลี่ยนโช้คนี่ไม่เกี่ยวกับ บี เอส ไอ เลยนะเปลี่ยนโช้คที่อยู่ในตารางของ
ครับพี่ วารันตีครับพี่
warranty นะครับผมเพราะว่า warranty ของรถมันจะครอบคลุมทั้งคันอยู่แล้วพอเราเปลี่ยนโช้คข้างนอก after market เนี่ย warranty ของศูนย์ BMW ก็จะไม่ครอบคลุมในส่วนของช่วงล่างรถคันนี้
อ๋อครับพี่
นึกออกไหมเข้าใจไหมแต่งส่วนไหนหลุดส่วนนั้น
ครับ คุ้มแล้วพี่ชุดหนึ่ง
คุ้มครับคุ้มครับก็เห็นไหมครับแต่งรถกับผมเนี่ยแต่งรถกับเราเนี่ยต้องได้ข้อมูลด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยแต่งรถแบบมีความสุขแล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับอย่างเช่นคันนี้ใครดูคลิปนี้แล้วอยากจะมาทำรถที่ร้านเรานะฮะอยู่บางบัวทองนนทบุรีครับเบอร์โทรผมครับศูนย์
ใช่ครับ
แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง แปด ศูนย์ หกครับท้ายคลิปเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ทีมงานให้ด้วยแล้วก็จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เดี๋ยวผมขึ้นสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับก็จะเข้าไปที่ ไลน์ แอดของทางเรานะฮะ ก็อย่าลืมนะครับดูคลิปนี้แล้วเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆแนวทางการแต่งรถรุ่นต่างๆนะครับข้อมูลสาระความรู้ต่างๆเนาะ
ครับใช่พี่
นะครับผมโอเคฮะอย่าลืมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมอุดหนุนกันนะไปก่อนครับสวัสดีครับ